สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนคลับแฟนหมอลำนะครับผม กะมื้อนี้มีหยังมาพูดคุยกับพี่กับน้องนะครับ พี่น้องครับ กะมาเว้าข่าว สู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ฝากช่องเดช JO1 Official นำเด้อครับพี่น้องครับ พอได้เป็นกระบอกเสียงนะครับ อ่า มาเว้าข่าว ให้พี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ เอฟ ซี ศิลปินทุกๆท่านนะครับ ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี พ่อกรรชัยพ่อนนท์ เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆพลังเงียบทุกๆคนล่ะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีหยังครับผม เห็นบอสโจโพสต์ครับพี่น้องครับ บอสโจโพสต์นะครับผม ที่ช่องนะครับ หนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดครับพี่น้องครับ กะ เราก็โพสต์นะครับผมหวังว่าพี่น้องบางท่านอาจจะเห็นโพสต์แล้ว เกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้องครับ เกิดหยังขึ้นครับบอสโจเพิ่นคือได้โพสต์ได้อธิบายนะครับ ได้อธิบายความรู้สึกในการ ทำหนังคายอ้อนะครับ สาเหตุ และก็ ลึกๆที่บอสโจทำจุดประสงค์แหละพี่น้องครับ จุดประสงค์ที่สร้างหนังคายอ้อ นะครับ จุดประสงค์หลักของบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เพิ่นเฮ็ด เพื่อหยังนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นก็ได้โพสต์ครับพี่น้องครับ เพิ่นได้โพสต์ว่านี่คือการพูดครั้งแรกนะครับ ของผม นะครับ หลังจากหนังฉายนะครับ พี่น้องครับ อันดับแรกขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุน นะครับ ไปชมหนังคายอ้อ บางคนให้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คะแนนนะครับผม บางคนออกจากบ้านนะพี่น้องครับ ไม่คิดอะไรมากมายนะครับ ตั้งใจไปชมเพื่อความ บันเทิงพักผ่อน คลายเครียดนะครับพี่น้อง ชมเพื่อจรรโลงใจ บางคนออกจากบ้านไปชมหนังนะครับ เพื่อจับผิดนะครับ บางคนก็เพื่อจับผิดนะครับพี่น้องครับ หาข้อบกพร่องหนังนะครับ บางคนไปชมเพื่ออยากรู้ อยากดูอยากเห็น จะเหมือนเขาพูด ไหมนะครับ บางคนไปชมเพื่อสนับสนุนชื่นชมศิลปินเหล่า และทีมผู้สร้างนะครับ สรุปแล้วบอสโจวาครับพี่น้องครับ ท่านจะไปชมแบบไหนนะครับ ผมก็ถือว่าท่านคือผู้มีอุปการะคุณนะครับ มีพระคุณกับผมกับบอสโจครับ เพิ่นพูดครับ คือกับตัวเพิ่นเองนะครับผม ส่วนในเนื้อหาหนังจริงๆ เจตนาเจตนารมณ์นะครับ เริ่มต้นจากการสร้างจริงๆนะครับ หนังเรื่องนี้เพิ่นสร้างนะครับ เพิ่นสร้างเพื่อหยังนะครับพี่น้อง จุดประสงค์เจตนารมณ์เล่าเนาะพี่น้อง หนังคายอ้อไม่ใช่หนังผีนะครับ เราบอกว่าบ่แม่นหนังผีนะครับพี่น้อง ผมไม่ได้ทำหนังผีโดยตรงนะครับ เป้าหมายที่เพิ่นเฮ็ดหนังเนี่ยนะครับ เรื่องนี้คือผมอยากจะสื่อถึงการเคารพครูบาอาจารย์นะครับ และการเผยแพร่ให้เห็นซึ่งวัฒนธรรมนะครับ อัตลักษณ์ของศิลปะวัฒนธรรมอีสานนะครับ อีกหนึ่งแขนงที่เรียกว่าหมอลำนะครับ ซึ่งหมอลำจะมีกฎมีระเบียบ คือเพิ่นว่าล่ะครับ มีกฎระเบียบ มีข้อห้ามนะครับ ในสิ่งที่ชัดเจนที่มองไม่เห็นนะครับ กฎระเบียบนะ กติกา และมองไม่เห็น เพิ่นก็เลยตั้งชื่อหนังขึ้นมาว่าคายอ้อ นี่แหละครับ ที่ไปที่มาคำว่าคายอ้อนะครับ หรืออาจจะเป็นกุศโลบายที่ใช้มาตั้งแต่บรรพบุรุษวงการหมอลำนะครับ ใส่ปกครองคนควบคู่กันไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันแทบไม่มีคนรู้เลยว่าวงหมอลำนะครับ เขามีคายอ้อนะครับผม มีข้อห้ามต่างๆนานานะครับ ที่คนภายนอกไม่เคยรู้และไม่ได้สัมผัสนะครับพี่น้อง และคนภายนอกจะเห็นศิลปินตอนโด่งดังนะครับ หรืออยู่หน้าเวทีหน้าฉาก โดยไม่รู้เลยว่าหลังจากหลังฉากอะเป็นยังไงนะครับ และเบื้องหลังเขาจะโด่งดังหรือยืนบนเวทีได้ เขาต้องเคารพนับถือป- ปฏิบัติตัวทำตัวอะไรยังไงนะครับผมนี่เราก็พูดลายเง่าเลยครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ คนคิดดีทำดีได้ผลลัพธ์ยังไง คนทำตัวไม่ดีได้ผลลัพธ์ยังไงนะครับ อ่า หนังเรื่องนี้มันยังมีปมที่ซ่อนความจริงนะครับ ไว้บนความเชื่อในหนังเรื่องนี้ และทำไมถึงมีผี เพราะส่วนหนึ่งผู้สามารถโยงเล่าเรื่องไปกับถึงเรื่องผีได้ ผมจึงนำผีมาถ่ายทอดให้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ นี่ครับ เพิ่นก็รายยาวมากครับ และนี่คือหนังเรื่องแรกของผมนะครับ ประสบการณ์ต่างๆนานาได้เรียนรู้ของคำว่าภาพยนตร์เนาะพี่น้องเนาะ เห็นจุดบกพร่องและสิ่งที่ต้องแก้ไข ถ้ามีโอกาสได้ทำภาคสอง ผมบอกเลย จังแน่นอน จังคักครับพี่น้องครับ จังคักนะครับ ใส่ไปสุดสวิงลิงโก้ไปเลย รู้ทิศทาง ท่านผู้ชมและพอรู้ความต้องการของแฟนๆ และคอหนังถ้ามีภาคสองจริงๆ ขอพลังนี่ ขอพลังสนับสนุนผมและทีมงานอีกทีนะครับ เพิ่นก็พูดไล่ไปแล้วครับพี่น้อง รักทุกคนกราบขอบพระคุณ บัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ตั๋วหนังหนึ่งใบถือว่าท่านต่อลมหายใจนะครับ เป็นพลังให้ผมมีแรงสร้างสรรค์งาน ขอคารวะทุกหัวใจนะครับ ที่มอบให้ ถ้าถึง แปดสิบ ล้าน เหมือนผมเคยพูดว่าจะได้ไปต่อภาคสองครับ นี่ดันครับพี่น้อง คายอ้ออาจจะไม่ใช่หนังเรื่องดีที่สุดนะครับพี่น้อง อาจจะไม่เป็นหนังที่แย่ที่สุด แต่เป็นหนังที่ภูมิใจที่สุดของวงการหมอลำ เพราะนี่คือหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำนะครับ ในค่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพง และทำหนังครั้งแรกของผม ณ เวลานี้หนังคายอ้อยังฉายทั่วประเทศอยู่นะครับ ขอพลังไปชมกันอีกเยอะๆ อยากเห็นหนังอีสานเรื่องแรกของปีนี้ขอบพระคุณนักแสดง และผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่าน ขอบพระคุณเมเจอร์ เอส เอฟ โรงหนังท้องถิ่นนะครับ ผู้จัดจำหน่ายโจยมเรนผู้อำนวยการสร้างนี่ครับพี่น้อง หนังยังฉายอยู่ครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากมีภาคสองไปช่วยกันสนับสนุนหนังคายอ้อนะครับ อีก ห้า ล้านนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านแล้วนะครับ อีก ห้า ล้านไปเบิ่งครับพี่น้องสนับสนุนตอนนี้ก็ยังฉายอยู่ครับ ไปเป็นกำลังใจให้บอสโจ แล้วสิได้มีได้เบิ่งต่อภาคสองนะครับ เป็นกำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮานะครับ พี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ นี่แหละครับ หนังดีแห่งวงการหมอลำหนังเรื่องแรกนะครับ พี่น้อง ไปสนับสนุนอีหลาบ่ว่าจะเป็นผู้ร่วมสร้างหลายๆท่านบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง อีหลาอุ๋งอิ๋งบอสโจ พ่อนนท์แม่บี แล้วก็อ่าที่เพื่อนบอสโจนะครับว่าจะเป็นเสี่ยเล่เสี่ยหมูยองนะครับ ไปเป็นกำลังใจนะครับ พี่น้องท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ก่อน มีข่าวสารมีคลิปหยังเดี๋ยวสิมาพูดคุยกับพี่น้องต่อเด้อพี่น้องใน อี พี ต่อไปครับท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม